รถยายไม่มีวาสนาได้ไปเห็นป้าก็ถ่ายคลิปส่งมาให้ใน
ใจนั่น
สวัสดี สองพันสี่ร้อย
เด้อ
ท่านนะครับผม สวัสดีนะครับผม ไป
ก็อยากไปนำเด้
ไปเดินดูบรรยากาศนะฮะ เรียกว่า
อยากไปก็ไม่ได้ไป
ข่อยไล่บ่เกินสองร้อยสามร้อยจักเทื่อ
อยากไปก็ไม่ได้ไป โอ้ยนู่น เห็นเห็นแม่ออกไลฟ์ดู ไปใส่นั่น
ไปส่งรถ
เดี๋ยวขอเหยียบก่อน
โอ้ยเพิ่นมาได้ขึ้นซ้ำ
ไป
จะไปชายแดน
เบิกหมูย้อย ไปหับข่อย ง้างข่อยเสียรถไฟฟ้าไปใบเฮือน
ผมนะคุณ เอิร์ธครับ
เองไหนสิได้ไปน้ำขาวนี่รถคุณลุงคุณป้าอยู่นี่ ยายไม่มีรถไปอ่ะ
ทองพัทยาสวัสดี
โอ้ย เขาไปกันหมดแล้วแล้วเราจะไปยังไง เราก็เฝ้าหนองนาบ่ หนาวก็หนาวเด้อพี่น้องข่อยสิเข้าเฮือนแล้ว หนาวแห้ง หนาวจะสิซอกล่ะ หนาวถึงกระดูกนู่น เอฟ ซี หนาวมากเลย ยายหนาวมากๆ อืม หนาวแห้งเด้อพี่น้อง หนาวอีหลีอีหลอ หนาวหลายเด้อพี่น้องเอ้ย หนาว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  ยายสมรหนาว สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ เขาบอกว่าถ้าไปยายก็ไม่ได้ไป ยายไม่มีรถ โอ้ย นั่งตรงนี้ก็ได้เนาะ เอฟ ซี โอ้ย โอ้ย <coughs> ยายก็เจ็บขาด้วย เขาไปกันหมดแล้วลุงกับป้าไปเดินแบบนะคะ เอฟ ซี แต่ยายไม่มีรถ อีกอย่างเสือเขาก็ไม่ไปด้วยนะ เฮ้ย หนาว ยุงหลายเด้อ ว่าจะนั่งนิดหนึ่ง ยุงแตกสวดๆอยู่ ยุงยุงยุงนั่งไม่ได้ดอก ว่าจะนั่งนั่งไม่ได้ บอสนาทีก็ไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ยายว่าจะนั่งนั่งไม่ได้นะยุง ยุงเต็มเลยนะคะ โอ้ย อยู่ในสวนสุขนะ เอฟ ซี นนข้างหลังเราก็จะเป็นองค์ปู่ พระอาทิตย์ก็ลงแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูพระอาทิตย์นะคะ เอฟ ซี ให้ดูดอกไม้ยามเย็นสวยๆ เจริญหูเจริญตา โอ้ย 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 จิตหลอดบอ ทำไมมันหนาวอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ บ่อาบเด้อแอดชิดว่า <laughs> บ่อาบเด้อแอดชิดว่าสิไปเลยเฮ็ดงานเหมือนมือสิไปเลยบ่แอดชิดนะ โอ้ย หนาวหนาว
ท่านนะครับเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับกดไลค์ด้วย
ดวงอาทิตย์ก็ลับฟ้าไปแล้วนะคะ FC
กดไลค์กดไลค์แน่
เขาไลฟ์อยู่ที่นู่นคนก็ดูเยอะนะ เห็นไหมเอาไปไลฟ์คนดูเป็นพัน แต่ยายไม่รู้ว่าเขาไป ยายก็เลยไม่ได้ขอไปด้วย
นะตอนนี้คุณลุงนะฮะเลิกงานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ นะจะมาอาบน้ำแต่งตัวนะฮะประมาณสักห้านาทีก็น่าจะเสร็จนะครับคุณลุงนะอาบน้ำไว
เขาเตรียมกันหมดแล้วนะ ยายก็ไม่ได้ไปนะคะ FC นู่นเขาเตรียมกันหมดทุกคนแล้วนะคะ
คาดว่าคุณลุงไม่ได้อาบ
ดูสิ โอ้ย
โอ้บอสนาทีเตรียมออกเดินทางแล้ว
วันนาทีจะไปแล้วนะคะ ยายจะไปยังไงมอเตอร์ไซค์ไฟผ่านไปบ่ได้ โอ้บ่มีรถไปน้ำเขา โอ้ทำอะไรเนาะนั่น รถติดไฟติดอะไรบางข้างบนรถนะคะ วัดนาทีทำอะไร
แม่แอนไม่เห็นดูแล้ว
เอาอยู่
บอกแม่ถ่ายรูปคู่กับแม่จ้าอุ้ยจ้า
เป็นไงเอาไอ้ผ่านเอา
นะขอบคุณแม่สอนนะคะพี่ยุพินสวัสดีจ้าไผ่ไฟที่นาลุงมีค่ะ
เอา step เร็วๆนะพี่
มีย่าชิเสือพาไป หนูนาพาไปดู มีหลายช่องเลยค่ะที่ไม่ได้ไปนะคะป้าทองเพียรรอชมเดินแบบจ้าจ้า
มันมีหมองจำ
ละนี่อะไรนี่
นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาดูชมกันเยอะๆนะคะ
ยายก็ไม่ได้ไป
จ้ะ
ยายไม่มีรถ
อ๋อยายสมอนก็ไม่ได้ไปนะคะ
เพราะว่ายายไม่มีรถ
จ้ะไม่ได้ไปกันหลายคนเลยนะคะจ้า
ยายไม่มีรถ
นะพี่สีดาสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านะคะ
หาที่จุดบุหรี่ไม่เจอ
อืม
มันอยู่ข้างๆรถ
พี่ชูศักดิ์สวัสดีค่ะนะลองไฟ
อ่ายูทูบมีครับ